พอดีวันนั้นนะครับผมขับรถมา
อุ๊ย
จะมาเปิดร้านยาอย่างเงี้ยครับแล้วก็เผอิญจอดรถเสร็จแล้วสักครู่หนึ่งนะครับก็มีเหตุการณ์น้องเล่นอยู่ใกล้ๆกับ
ทุกคนได้เห็นข่าวที่เป็นคลิปไวรัลในตอนนี้ไหมคะเด็กตกน้ำแล้วก็เภสัชกรเขามาช่วยได้ทัน ดีที่น้ำไม่ได้ลึกมาก แล้วก็ดีที่ช่วยทัน เพราะว่าจริงๆเขาเรียกว่า 4 นาที golden period ถ้าสมองของเราค่ะขาดออกซิเจน เกิน 4 นาทีอันนี้อันตรายแล้วนะคะ และยิ่งถ้าขาดเกิน 10 นาที อัตราในการเสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างสูงเลย ถ้าเป็นไปได้ก็ 1 ผู้ปกครองใส่ใจไม่ให้เด็กคลาดสายตา 2 ก็คือถ้าได้ให้เด็กเรียนว่ายน้ำก็จะโอเคขึ้น เราว่ายน้ำเป็นเรามั่นใจขึ้นไหมครับถ้าเราจะไปเล่นน้ำ
มั่นใจขึ้นค่ะ
แล้วตอนคุณครูลองฝึกน้องโยนน้องลงน้ำเป็นไง ตอนนั้นรู้สึก
ก็ไม่ค่อยกลัวอะไรครับ
ตอนแรกตกใจไหมลูก
ตกใจ 1%
ตกใจ 1% หลังจากนั้นทำไงต่อครับ
แบบนี้จะถือก็ขอฟัง
จนถึงขอบฝั่งเลย อีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าเราเป็นพลเมืองดีบังเอิญไปเจอเด็กตกน้ำวิธีที่ควรจะเข้าไปช่วยเหลืออย่างแรกนะคะ ก็คือโทร 1669 แล้วถ้าน้ำลึกอาจจะต้องประเมินด้วยว่าตัวเราเนี่ยว่ายน้ำแข็งไหมอาจจะต้องใช้สิ่งของในการยื่นเข้าไปช่วยเหลือก่อนที่จะกระโดดลงไปนะคะ ตรวจดูก่อนว่าน้องหายใจหรือเปล่า ถ้าไม่หายใจค่ะให้ทำ CPR ทันทีนะคะ ในอัตราส่วน 30 ต่อ 2 เป่าปาก 2 ครั้ง สลับกับกดหน้าอก 30 ครั้ง สิ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คืออุ้มพาดบ่าห้อยหัวอันนี้ค่ะ ไม่ควรทำเพราะว่าจะยิ่งเสี่ยงทำให้เด็กเนี่ยสมองขาดออกซิเจนได้มากยิ่งขึ้น ความเสี่ยงก็จะมีมากกว่าการที่เราตัดสินใจทำ CPR ก่อนเลย แล้วก็รอให้รถกู้ชีพเข้ามาช่วยเหลือค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอชื่นชมเภสัชกรคนที่เข้าไปช่วยชีวิตน้องในข่าวด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่มากๆ สุดท้ายนี้ค่ะออยอยากรู้ว่าบ้านไหนส่งลูกไปเรียนว่ายน้ำกันบ้าง ด้วยเหตุผลอะไรคอมเมนต์มาแชร์กับออยหน่อยนะคะ